ยินดีต้อนรับสู่บ้านพี่ๆม.2 ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูบรรยากาศนะคะของพี่ๆม.2 นะคะ ที่เตรียมเปิดบ้านกันอยู่ ทุกคนก็ทำงานอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มบทกวีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็บทซุ้มบทกวีนะคะ ก็จะมีทั้งบทกวี แล้วก็มีทั้งกลนะคะ นี่ก็เป็นงานที่เพื่อนๆเราช่วยกันแต่งกลช่วยกันทำนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นงานเดี่ยว ส่วนข้างล่างนี่คือเพื่อนๆเขาก็กำลังเตรียมตัวจัดงานกันอยู่ค่ะ ค่ะ ไปก็ไปดูนู่นมุมไอชีเลยค่ะ
ก็มาถึงมุมไอทีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะกำลังเตรียมงานกันอยู่เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในมุมนี้นะคะก็จะมีทั้งการแสดงโชว์คลิปที่พวกเราได้ช่วยกันทำขึ้นมาทั้งละครทั้งโอต่างๆนานาเลยค่ะ
ค่ะ แอนิเมชันด้วยค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็เราจะลงไปดูที่ซุ้มศิลปะเลยนะคะ
เราก็ได้มาถึงซุ้มมุมศิลป์นะคะ แล้วก็การ์ตูนล้อเลียนค่ะ ก็พวกนี้นะคะก็จะเป็นผลงานทักษะชีวิตของพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นงานที่พวกเราได้ทำนะคะ ซึ่งเกิดจากการขูดสีค่ะ นี่เป็นการขูดสีของม.2
ค่ะ
นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นภาพที่หาแล้วก็เอามาติดนะคะ
ค่ะ เป็น ค่ะ
ทั้งดาราที่ชื่นชอบ
นะคะ
ทั้งอนาคต ทั้งอะไรที่เราชอบเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถติดลงในฟิวเจอร์บอร์ดนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ซุ้มแดนมิตรพิศวงนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นปิดมืดหมดเลยนะคะ เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร
ใช่ค่ะ งั้นเราเข้ามาดูเลยค่ะ
เราต้องเข้าไปดูเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็กำลังทำงานอยู่นะคะ
ซุ้มตัวเองค่ะ ยังไม่ได้จัดเลย นี
ค่ะมุมนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเคมีนะคะ
่ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นใบงานผลงานต่างๆนะคะ ที่พวกเราได้ทำเองทั้งหมดเลย
มุมนี้นะคะก็จะเป็นการทดลองต่างๆนะคะ ของเพื่อนๆเราค่ะ
ใช่ค่ะ ที่เตรียมจะทดลองให้กับน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าผู้ปกครองดูค่ะ
ค่ะ
เยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็เป็นแมลงที่ถูกสตาร์ฟไว้ค่ะ
นะคะก็จะเป็นกล้องจุลทรรศน์นะคะ ที่เอาไว้ส่องเซลล์ค่ะ
กิจกรรมที่ซุ้มวิทย์นะคะ ที่จะจัดให้น้องๆได้ทำกันนะคะ ก็คือ1ค่ะ การสัมผัสทั้ง5ค่ะ เช่นจมูก การได้ยิน การได้กลิ่นการได้เสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การสัมผัส
เราก็จะให้เราน้องๆลองทำดูค่ะ
อันนี้นะคะก็จะให้พวกน้องๆนะคะ สัมผัสนะคะว่ามัน
คืออะไรแต่ว่าน้องๆจะไม่มีสิทธิ์ได้ดูเลยค่ะ
คืออะไร
จะปิดตาไว้
ค่ะปิดตาให้น้องๆนะคะ
นี่จำนี่จำนี่
ค่ะก็ต่อไปนะคะเราก็จะให้น้องๆเนี่ยนะคะ มาดูเกี่ยวกับผลงานของพี่ๆค่ะ เช่นสบู่ที่ทำเองนะคะ ใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำยาบ้วนปาก <laughs> แล้วก็ลูกประคบค่ะ
น้ำยาบ้วนปากนะคะ
ลูกประคบที่พี่ๆได้ทำเองนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวอย่างจากอนามัยค่ะโรงพยาบาล นี่ก็น้ำยาล้างจานค่ะ ค่ะสำหรับภาคเรียนนี้นะคะ ทั้งหมดก็คือกิจกรรมของพี่ม.2 นะคะ การเปิดบ้านของพี่ม.2 นั่นเองค่ะ น่าสนุกใช่ไหมล่ะคะ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่ในภาคเรียนต่อไปได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆม.2 ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย